นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีห้างหุ้นส่วนบุรีเจริญจำกัดบริจาคเงินสนับสนุนพรรคการเมืองให้แก่พรรคภูมิใจไทย ห้าจุดเก้า ล้านบาทในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอาจมีความเชื่อมโยงกับการที่ฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ว่าเรื่องเงินบริจาคพรรคต้องพิจารณากฎหมายเป็นหลักซึ่งการบริจาคมีข้อกำหนดอยู่แล้วว่าบุคคลธรรมดาบริจาคได้เท่าไหร่บริษัทเป็นนิติบุคคลและห้างหุ้นส่วนจำกัดบริจาคได้เท่าไหร่ซึ่งการจะบริจาคให้พรรคการเมืองใดก็เป็นสิทธิเสรีภาพของพวกเขาส่วนรายละเอียดว่าบริจาคให้พรรคการเมืองใดคงต้องไปสอบถามกับผู้บริจาคซึ่งทุกพรรคการเมืองก็มีผู้บริจาคให้ทั้งสิ้นถ้าไปมองว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรก็คงไม่ถูกต้องเพราะการบริจาคเป็นเรื่องความพึงพอใจในนโยบายของแต่ละพรรคผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองไม่มีการบริจาคเพียงรายใดรายหนึ่งวิธีการบริจาคก็เยอะแยะอาจจะจัดเป็นงานระดมทุนซึ่งเป็นไปตามกฎหมายก็ไม่ได้มีประเด็นทุกพรรคการเมืองก็มีผู้บริจาคหมดนายศักดิ์สยามกล่าว